ឈរហើយគាត់បក់ដៃហៅកម្លាំងយើង ស្រែកហៅកម្លាំងយើងថាឲ្យឈប់ ឈប់ចរចាគ្នា។
ชาวเขมรร้องข่าวทหารไทยจับตัวเชลยศึกชาวเขมรตกลงแล้วจริงหรือไม่จริง แล้วถ้าหากว่าจริงทำไมรัฐบาลถึงปิดข่าวในตอนแรก ในขณะที่รัฐบาลเขมรเรียกร้องให้ไทยปล่อยตัวเชลยศึกอย่างไม่มีเงื่อนไข หลังฟ้องนานาชาติบอกว่าเขมรใสซื่อบริสุทธิ์โดนคนไทยหลอกจับมือเซลฟี่ สุดท้ายต้องโดนจับ ในขณะที่เวียดนามฟังข่าวแล้วขำกลิ้ง บอกลบลบกันอยู่ใครที่ไหนจะไปจับมือถ่ายรูปเซลฟี่ นี่มันนิยายชัดๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ จากข่าวที่ทหารไทยนะครับ จับเชลยศึกเป็น 18 ทหารเขมร และมีการดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชน มีการเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอย่างดีนะครับ มีเสื้อผ้าให้ใส่ ใครที่บาดเจ็บก็มีการปฐมพยาบาลให้ ใครที่เจ็บหนักนะครับ ก็พาไปโรงพยาบาล เรียกว่าอยู่อย่างสุขสบายยิ่งกว่าตอนเป็นทหารรับใช้ฮุนเซนซะอีก ซึ่งข่าวนี้ในตอนแรกนะครับ ทางเขมรก็มีความพยายามที่จะปิดข่าวถึงขนาดให้ io นะครับ ตัดต่อว่าภาพของทหารเขมรที่นั่งล้อมวงกินข้าวเป็นภาพเก่า แต่ว่าไปไปมาๆนะครับ ตอนหลังก็ออกมายอมรับว่าเป็นเรื่องจริง หลังจากที่ทางเขมรนะครับปิ๊งไอเดียแต่งนิยายหลอกชาวเขมร และทูตทหารจากนานาชาติ ว่าทหารไทยนะครับหลอกมาจับมือ จนเป็นเหตุทำให้ทหารเขมรโดนทหารไทยจับได้ 18 คน และมี 1 คนนะครับที่ใช้อุบายแกล้งตาย ก็เลยหนีออกมาได้ และก็มี 2 คนที่เสียชีวิตในพื้นที่ ก็เรียกว่าพูดจาเป็นตุเป็นตะทั้งๆที่ไทยเรานะครับ ดูแลเชลยอย่างดี เรื่องดีๆไม่พูด แต่ว่าดันทะลึ่งแต่งนิยาย หรือต่อให้เป็นเรื่องจริงก็คิดว่าไม่เสียหายนะครับ เพราะว่านี่คือสงคราม ไม่เรายิงเขาเขาก็ยิงเรา แล้วที่บอกว่ายิงกันเสร็จเนี่ยแล้วเดินไปจับมือ อันนี้คงต้องใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะครับ ว่าลมปากของเขมรเชื่อถือได้หรือไม่ แต่ข่าวจากทางทหารไทยนะครับ ระบุว่าทหารเขมรเหล่านี้ยอมทิ้งอาวุธและมอบตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าเดินมาจับมือขอถ่ายรูปเซลฟี่อย่างที่ทหารเขมรบอก ก็เช่นเดียวกับที่ชาวเวียดนามเขารู้ข่าวนี้นะครับ เขาก็บอกว่าเรื่องของลมปากเขมรเนี่ยใครจะไปเชื่อ โดยเฉพาะหลังจากหยุดยิงเนี่ยใครที่ไหนจะกล้าเดินไปจับมือกับศัตรูแบบไม่ระวังตัว ชาวเวียดนามเขาบอกนะครับว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยคงไม่มีชาวโลกที่ไหนจะไปโง่เชื่อเขมร พร้อมกับบอกว่านี่มันไม่ต่างจากการแต่งนิยายมากกว่าที่จะเป็นเรื่องจริง เอาละครับและจากตรงนี้เดี๋ยวผมว่าเรามาฟังความคิดเห็นของทั้งชาวเขมรรวมถึงชาวเวียดนามกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อข่าวคราวตรงนี้บ้าง โดยที่ความคิดเห็นจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ โดยที่ส่วนแรกจะเป็นความคิดเห็นของชาวเขมร และส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนาม เอาละครับ เรามาเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวเขมรในช่วงแรกเลยดีกว่านะครับสำหรับชาวเขมรในช่วงแรกจะเป็นคนที่พูดถึงข่าวในช่วงแรกที่ยังมีความคลุมเครืออยู่ว่าทหารเขมรเนี่ยสุดท้ายแล้วโดนทหารไทยจับจริงหรือไม่ เพราะว่าทางรัฐบาลเขมรยังคงมีการปกปิดข่าวอยู่ โดยที่คนแรกนะครับกล่าวว่า ตกลงแล้วมันข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอมก็ไม่รู้ ยิ่งสมัยนี้ AI ตัดต่อเนียนมากถ้าหากว่าข่าวนี้เป็นเรื่องจริง แสดงว่าทหารเขมรที่ถูกจับตอนนี้ก็คงจะกำลังอึดอัดใจอย่างมาก ต่อมาเลยครับกล่าวว่าพวกเราชาวเขมรกำลังถูกใส่ร้าย ดังนั้นขอให้พวกเรามีกำลังใจเอาไว้ บางครั้งความจริงก็เจ็บปวด แต่ว่าอย่าปล่อยให้ศัตรูฉวยโอกาสมาจัดการเราได้ รอให้ผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติเข้ามาตรวจสอบก่อน พวกเขาจะรายงานได้ดีกว่าเรา มาที่มุมมองของชาวเขมรคนต่อมานะครับก็กล่าวว่าเราต้องระวังข่าวปลอม เพราะว่าข่าวปลอมกำลังระบาดอย่างหนัก และข่าวปลอมนี่แหละที่ทำร้ายชาวเขมร ฉันไม่ได้กล่าวหาใครนะ แต่ว่าบางเพจมันก็ไม่น่าไว้ใจ ปล่อยแต่คลิปปลอมข่าวปลอม จนคนสับสน เพจพวกนี้มันเอาแต่สร้างความวุ่นวายไร้ประโยชน์ ฉันเกลียดเพจพวกนี้จริงๆ ต่อมาก็กล่าวด้วยความไม่เข้าใจนะครับว่าไม่รู้ว่าจะเชื่อข่าวไหนดี ประสาทจะกินอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าเรื่องนี้เป็นความจริงก็ให้ไปบอกครอบครัวของทหารเหล่านั้น ว่าญาติของตนถูกทหารไทยจับตัวไปจริงๆ คนต่อมาเลยครับถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงควรแจ้งครอบครัวทหารและช่วยพวกเขาออกมา แต่ว่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกระดับสูง ถึงไม่เห็นว่าจะพูดอะไรออกมาบ้างเลย แล้วจากข้อสงสัยตรงนี้นะครับก็มีชาวเขมรอีกคนมาตอบว่า ข่าวนี้จริง 100% แต่ว่าบางเรื่องเขาก็ไม่กล้าเปิดเผยออกมา เพราะกลัวมีปัญหาภายหลัง พวกเขากลัวว่าญาติพี่น้องของทหารเขมรจะรู้สึกเจ็บปวด ต่อมาครับบอกว่าทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้ สถานการณ์การเจรจายังไม่จบ เรื่องแบบนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาทำงานไปเถอะตอนนี้พวกเขายุ่งกันมาก แม้แต่ศพในสนามรบเนี่ยยังไม่มีเวลาเก็บเลย ต่อมาครับแชร์มุมมองว่าฉันเชื่อข่าวนี้ 200% สรุปแล้วรัฐบาลปิดข่าว ฉันว่าการปิดข่าวแบบนี้ไม่ใช่วิธีที่ดีเอาเสียเลย เอาละครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูความคิดเห็นของชาวเขมรหลังจากที่พวกเขารู้ว่าข่าวที่ทหารเขมรนะครับถูกทหารไทยจับได้เป็นเรื่องจริงโดยที่ความคิดเห็นนี้นะครับก็ถึงกับอุทานว่าอ้าวแล้วไหนตอนแรกบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงตกลงแล้วมันยังไงกันแน่ มุมมองต่อมานะครับก็ตั้งคำถามว่าฉันสงสัยว่าแล้วทำไมกระทรวงกลาโหมตอนแรกถึงบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมทหารเขมรไม่น่าหลงไปถ่ายรูปกับเขาเลยรู้ทั้งรู้ว่าคนพวกนี้จ้องจะทำร้ายเรา แล้วจากความคิดเห็นนี้นะครับความคิดเห็นต่อมาชาวเขมรคนนี้ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่าต้องโทษทหารของเราที่โง่เองเสียมยังไม่ทิ้งนิสัยเดิมเวียดนามก็เสแสร้งสองประเทศนี้ไว้ใจไม่ได้ ต่อมาเลยครับกล่าวว่าถ้าหากว่าทหารเหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่ เราต้องฟ้องกลับ เอาละครับ เดี๋ยวผมว่าคราวนี้เราลองมาดูความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ที่พวกเขานะครับพูดถึงข่าวที่เขมรปล่อยออกมา ว่าทหารเขมรเนี่ยถูกทหารไทยหลอกไปจับมือถ่ายรูปเซลฟี่จนโดนจับได้นะครับ โดยที่ความคิดเห็นแรกชาวเวียดนามคนนี้ก็กล่าวว่า จริงๆนะ ผมว่ามันดูเหมือนกับนิยายไปหน่อย พวกเขาเพิ่งรบกันเสร็จ แล้วคุณบอกว่าเดินมาจับมือกันเนี่ยนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย มาที่มุมมองของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่าจับมือกันนะเหรอ ตลกชะมัด ทำไมไม่บอกไปเลยล่ะ ว่านอกจากเดินมาจับมือแล้ว ยังเดินไปกอดไปหอมแก้มกันด้วย เขมรคิดว่าชาวโลกเขาโง่หรืออย่างไร ฉันเนี่ยทั้งขำทั้งอยากจะด่ามันจริงๆ มาที่มุมมองต่อมานะครับ ก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเขมรเนี่ยมันดูหนังอินเดียมากเกินไป ก็เลยเล่าอะไรแปลกๆ เป็นตุเป็นตะแบบนั้น ต่อมาเลยครับ ตั้งคำถามว่าทหารเขมรเนี่ยมันกลายเป็นเหยื่อถูกลักพาตัวไปตั้งแต่เมื่อไหร่ พวกเขมรเนี่ยมันร้าย พอแพ้ก็ร้องไห้ฟูมฟายไปฟ้องคนอื่น ดูข่าวแล้วเหนื่อยใจ ต่อมาเลยครับกล่าวว่าชาวเขมรเนี่ยยังเชื่อพ่อลูกฮุนเซนอยู่อีกหรือ แต่ว่าสำหรับชาวโลกไม่มีใครที่เชื่อพ่อลูกฮุนเซนคู่นี้แล้ว มาที่ความคิดเห็นสุดท้ายเลยนะครับ ชาวเวียดนามคนนี้ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์เขมรว่า น่าเสียดายที่ทหารเขมรต้องตายอย่างโง่เขลา เพียงเพราะว่าเชื่อลมปากพ่อลูกฮุนเซน เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของทั้งชาวเขมรรวมถึงชาวเวียดนามนะครับ ที่มีต่อข่าวที่ทางกองทัพเขมรนะครับ ออกมาชี้แจงว่าสาเหตุที่ทหารเขมรถูกไทยจับไปเป็นเชลยสงครามเนื่องมาจากว่าทหารไทยหลอกมาจับมือถ่ายรูปเซลฟี่จนโดนจับได้ ซึ่งเรื่องราวตรงนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นต่อเรื่องราวเหล่านี้ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ยังไงก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ